สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินตำส้มตำพี่น้องจ้าเด้ ตำอัน ตำส้มใส่กุ้งสดพี่น้อง ใส่กุ้งสด นี่ ส้มตำใส่กุ้งสดพี่น้อง ผักแก้มข่อยก็มี อันนี้เด้ ผักตะกะแตน ผักตะกะแตนอัน ไปเก็บมาแตะบ้านแม่ป้าค่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องมันบ่หลายเนาะอยู่ข้างบ้านเพิ่งๆเพิ่นเป็นส่วนตัวเนาะก็เลย เก็บมาเด้ ผักตะกะแตน อันนี้ก็แม่นอัน หญ้าเอ็นยืดตัวเมียพี่น้องนี่ นี่หญ้าเอ็นยืดตัวเมียกินกับส้มตำ อันนี้ก็แม่นกระถินฝรั่งนี่ กระถินฝรั่งจ้ะ อันนี้ก็ขนมจีนหรือข้าวปุ้นแหละต้ม งามงามพี่น้องขอยอยากถ่ายว่าสันตอนมันเก็บนะมันเป็นส่วนตัวเนาะเพิ่นเพิ่นมัน <laughs> บอกก็บอกหัวเพิ่นบ่คือบ้านเพิ่นส่วนตัวแม่ป้าบ่บ่เป็นหยังดอก เก็บอยู่กับอันมันเพิ่นปลูกไว้ข้างหัวแม่พี่น้องนะงามคักงามแน่พุ่นน่ะผมก็เลยเด็ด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 เอา อันบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเด็ดเอามากินกับส้มตำก่อนนะว่าซั่นอืมเด้ งาม งามคักเนาะเด้ ดอกเพิ่นนะ ดอกสีชมพูโอ้ยกินก่อนเว้าไปหลายเนาะพี่น้องยาวมันยืด เด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน กินส้มตำนี่เป็นอันผู้ดีบ่ได้เด้อพี่น้องจ้าต้องใส่มือจ้ะ ข่อยใส่มือเด้ข่อยข่อยเป็นผู้ดีบ่ได้ดอกกินส้มตำตำส้มนะ อืม อืม กุ้งสด ขอโทษขออภัยผู้บนบ่กินดิบเด้อพี่น้องอันนี้ข่อยล้าง ล้างสะอาดสะอาดแล้วแช่น้ำมะนาวแช่น้ำโซดา กินโซดาแล้วจังมาตำ อืม อืม กิน ดอกคนงามให้มึงก็ ดอกอันนั้นดอกอัน ตั๊กแตน กินกับส้มตำแซ่บลีนเนาะพี่น้องตั๊กแตนนี่ เข้ากันดีครับ ข่อยกินสดๆเลยข่อย ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องมันเป็นผู้ดีบ่ได้ดอกกินส้มตำมันบ่แซ่บมาเป็นผู้ดีใส่ส้มใส่นี่นะ อืม อืม อืมน้ำยืด น้ำยืดกับส้มตำแซ่บ อืม ยืดตัวเมียขมอำลำ ขมอำลำพี่น้อง เป็นยาเด้อ กิน ยาเอ็นยืดไปกินได้ก็ดีกินสดนี่ขมขม อืม แต่กินส้มตำบ่มีผักนั่นเขาบ่เขาบ่เขาสิบ่ตำเด้อพี่น้อง ต้องมีผัก เขาสิบ่ตำกินเลยหน้าหน้าหน้าหนาวเขาบ่ค่อยตำส้มตำกินเนาะ ข่อยมักหน้าร้อนหน้าหนาวข่อยก็สิบ่ตำบ่ค่อยตำหรอกพี่น้องหน้าหนาว งามคักเนาะ อืม เขาเจ้าสิไปสกัดเฮ็ดน้ำมัน น้ำมันนวดน้ำมันอิหยังเนาะ ไงเอ็นยืดนะ ตัวเมีย แกงอ่อมก็แซ่บพี่น้อง อืม เวลาว่าอีแม่อย่ากินเด้อว่าซั่น จะเอาไปเสียบแจกันไว้พุ่นนะ <laughs> ส้มตำบ่ใส่มือบ่แซ่บดอกพี่น้องจ้ะ ต้องใส่มือ บ้านเขาอยู่ใกล้โบสถ์ที่พี่น้องเคาะเรานั่งข้าง เด้อพี่น้องกินเป็นหมู่ย่าแม่ แซ่บทุกโดนตำกิน ใส่หานิ้วเลย เป็นผู้ดีบ่ได้ดอก กินส้มตำ <laughs> อืม จะกินฝรั่งให้เข้ากันคัก ช่วงนี้ผักป่าออกหลายพี่น้อง <coughs> เลิกจากงานเข้าป่าแล้วเด้อข่อย ว่าเป็นคู่มือแล้วเดี๋ยวนี้ อืม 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 น้องตั๊กแตน <coughs> ไปเล่นนำแม่ป้า งามแต่มาเก็บเอากันหน้าเนาะหาบ่ถ่ายคลิปเพิ่น ผัวเพิ่นนั่งเบิ่ง <laughs> เกรงใจกันเลยบ่ เกรงใจผัวเพิ่นว่าป้าข่อยบ่เป็นหยังดอกแต่เว้าพื้นผัวเว้าพื้นนั่น ให้ป้าสู่ฟังก่อนบัดนี้ <laughs> เกรงใจผัวเพิ่นผัวเพิ่นบ่สำบายนะ ไปเยี่ยมป้า พี่สาวอั่นคุณสา ก็เลยเก็บผัก <coughs> ธรรมดาเราก็เก็บมาให้เด้คันเราว่างเลิกจากงานเราก็เก็บมาส่ง ฮู้อยู่ว่ากินได้อั่นถามแม่ป้าเจ้าคือบ่กินเจ้าแต่งามบัดนี้หั่นดอก คือบ่กินบ่ ฮู้อยู่ว่ากินได้หั้นบ่กิน อืม ผักถาดหนึ่ง อื้อเรื่องเอาหัวพี่น้องจ้ะ บริสุทธิ์ของข้าวปุ้นบัดเนี่ย ปุ่น ลวกคนห่อนนี่นี่ บริสุทธิ์เลยใส่ผักอย่างเดียว กินข้าวปุ้นมันอิ่มไว้ตัวพี่น้อง กินผักน้ำอิ่ม อืม กินผักดีต่อสุขภาพ <coughs> ลืมกินผักกุ้งมาเนี่ย แซ่บคัก คำใหญ่ๆเนาะพี่น้องจ๋า อืม อืม มึงอีกกัน ก็สิแกกอ้อมไก่นี่ งามคัก งามพูดงามโพใบแบบไง ขมอำลำพี่น้องกับส้มตำเนาะ อย่างอยู่ตัวเนี้ยน่ะขมอำลำ อันนี้กรอบแซ่บก็ยังกินทั่วนี่ก็ยังกินทั่วผู้บ้านเฮานี่ อืม อืม ผักทุกผักยายแม่เก็บมันเหรอเนี่ยพี่น้องจ้าถึงข่อยสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะบ่ได้กินให้เบิ่งบ่ได้แกงให้เบิ่ง ข่อยกินเบิดพวกหอกพวกเห็ดมื้อนี้เพราะว่าเขาบ่ได้เก็บมาถิ่ม ข่อยกินเบิดพี่น้องมันแซ่เต็มกะละมังอยู่ในบ้านเลย กินบ่เบิดกินบ่เบิดอันเอ้ยกินบ่เบิดว่าคันกินบ่ทันเฮาก็ได้เอาถิ่มเนาะเฮาแซ่กะละมังไว้หั่นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาถามว่าเจ้ากินบ่เจ้าเฮ็ดคลิปซื่อๆนะเนาะอืม ไปกินพี่น้อง กินเบิดทุกผัก แต่ผักที่ข่อยเก็บมันก็บ่มีผักเบื่อมันก็จะผักกินได้ทั้งนั้นเลย อืม อิ่มด้วยป่ะเนี่ย กินเปล่าๆหิว ไว้เจ้าของหิวข้าวจังมาเฮ็ดกิน อืม พอยังไงอืม งานตักแต่งยัง ผัก อิ่มพี่น้อง เฝ้าเศร้าเศร้ามันคนมันหิวเนาะ คนหิวเราเป็นเสียระยะแม่น่ะเฝ้าเศร้าเอาเศร้าเอาโลด ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งจอ Melly Happy ว่าผิดพลาดการใดก็ขอโทษขอขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง <laughs> สาวสาวเอา ถ้ามีกินบ่ได้พี่น้องปวดฟันมา มาสามมื้อแล้วนี่โอ้หน้าบวมเลยเนี่ย ไปหาหมอมาน่ะฟันบวม เบิ่งหน้ารถเพิ่นพี่น้องจ้าเพิ่น ฟันบวมสิได้ไปถอนฟัน ถอนฟันได้ไปนี่แล้วเฒ่าแล้วพี่น้อง <laughs> พอกันคลิปหน้าจ้า